มาแล้วครับคู่แข่ง TikTok นะครับวิดีโอสั้นของ YouTube ที่ออกมาชนกับ TikTok โดยเฉพาะนะครับวิดีโอแนวตั้งความยาวไม่เกิน 1 นาทีเหมือนกับ TikTok ทุกอย่างเลยนะครับ จัดได้ว่าเป็นคู่ชกของ TikTok เลยก็ว่าได้ เป็นอย่างไรบ้างมาตามดูกันเลยครับ
สำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับเพิ่งเจอกันเป็นคลิปแรกนะครับ
ก็อยากจะรบกวนนะครับช่วยกดติดตามช่อง กดไลค์ กดแชร์แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับถ้ามีคลิปดีๆจะได้รับชมคลิปจากทางช่องนะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับYouTube Short นะครับเนี่ยนะครับ YouTube Short หรือว่าเป็น วิดีโอสั้นนะครับเป็นวิดีโอสั้นของ YouTube นะครับเป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับเป็นส่วนเสริมใหม่ที่YouTube ออกมาตีตลาดนะครับชนกับ TikTok นะครับ ก็ถือได้ว่าเป็น คู่ชกกันเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าTikTok เขาออกมาก่อนครับ TikTok เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันของจีนนะครับแล้วก็ YouTube ก็เลยคิดว่า คนให้ความสนใจในเรื่องของวิดีโอสั้นเนี่ยมากนะครับYouTube ก็เลยออกฟีเจอร์นี้ขึ้นมานะครับเป็นอย่างไรบ้างตามมาดูกันครับ นะครับก็อย่างที่ว่าไปนะครับก็คือวิดีโอนะครับเป็นแนวตั้งเหมือน TikTok นะครับเนี่ยเป็นแนวตั้งเหมือน TikTok เลยนะครับต้องคนถ่ายต้องถ่ายตามแนวตั้งนะครับถ่ายจากโทรศัพท์มือถือหรือกล้องต้องเป็นแนวตั้งเท่านั้นนะครับเป็นแนวตั้งเท่านั้นนะครับเหมือนกับ TikTok เลยนะครับแล้วก็มีความยาวนะครับไม่เกิน1นาทีนะครับมีความยาวไม่เกิน1นาทีถ้าเกิน1นาทีนะครับก็จะไม่เป็น วิดีโอสั้นหรือ YouTube Short นะครับ ได้จำนวนนะครับสำหรับการทำแบบนี้นะครับได้จำนวนผู้ติดตามชัวร์ๆเลยนะครับก็คือเพิ่มยอดผู้ติดตามได้นะครับแต่ไม่นับชั่วโมงการดูนะครับเนื่องจากระยะเวลาในการพรีวิวเนี่ยนะครับแสดงผลเนี่ยมันสั้นแค่1นาทีนะครับ นะครับวัตถุประสงค์หลักๆของYouTube Short นะครับหรือวิดีโอสั้นเนี่ยก็คือเพื่อเพิ่มจำนวนผู้ติดตามเพิ่มได้จริงนะครับเพราะว่าคลิปไหนที่คนสนใจนะครับเขาดูแค่แป๊บเดียวนะครับถ้าสนใจเขาก็กดติดตามช่องให้เราได้นะครับ แล้วก็การตัดต่อคลิปเนี่ยก็เน้นนะครับว่าไม่เกิน1นาทีนะครับไม่เกิน1นาที นะครับแล้วก็ ต่อจากนั้นนะครับเราก็ต้องไปเปิดนะครับเมนูวิดีโอสั้นที่ช่อง YouTube ของเรานิดนึงนะครับหลังจากที่เราเปิดแล้วทำยังไงต่อนะครับมาดูกันเสร็จแล้วก็นะครับ อัพขึ้น YouTube ได้เลยนะครับอันนี้สำหรับYouTube Short หรือวิดีโอสั้นนะครับเดี๋ยวผมจะทำการเปิดนะครับเปิดช่องนะครับเปิดYouTube Short หรือว่าวิดีโอสั้นเนี่ยบนช่องแล้วก็จะอัปโหลดขึ้นไปให้ดูนะครับมาดูกันครับ ก็เริ่มจากนะครับเราก็เปิดเข้ามานะครับเปิดเข้ามาที่ช่องของเรานะครับเปิดเข้ามาที่ช่องของเรานะครับแล้วก็ พอเปิดมาที่ช่องแล้วก็ไปที่คำว่า จัดการวิดีโอเลยครับมาที่จัดการวิดีโอนะครับ มาที่จัดการวิดีโอนะครับ วิดีโอเนี่ยก็จะ เรียงลงมาแบบนี้นะครับอยู่ที่เนื้อหานะครับทีนี้ส่วนที่เราจะใช้ก็คือให้เรามาที่การปรับแต่งนะครับมาตรงรูป คทาวิเศษตัวนี้นะครับแล้วก็บอกว่าการปรับแต่งนะครับในมือถือก็ทำเหมือนกันนะครับส่วนในมือถือเนี่ยผมทำให้ดูอยู่นะครับก็ไปดูได้นะครับแต่มันก็ใช้เวอร์ชันYouTube นะครับเป็น YouTube Studio เวอร์ชัน Desktop เหมือนกันก็เหมือนกันเนี่ยแหละครับพูดถึงว่านะครับมาที่การปรับแต่งช่องตรงนี้นะครับ พอมาที่การปรับแต่งช่องนะครับให้เราเลื่อนลงมานะครับมันจะอยู่ตรงข้างล่างตรงนี้นะครับที่เขียนว่าเพิ่มส่วนนะครับ ที่เขียนว่าเพิ่มส่วนหรือมีเครื่องหมายบวกอยู่ตรงนี้ให้เราจิ้มเข้าไปตรงนี้ครับ กดเข้ามาตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บมันจะมีคำว่าวิดีโอสั้นขึ้นมาให้เราเลือกนะครับเห็นไหมครับเมื่อก่อนนี้ไม่มีนะครับเมื่อก่อนไม่มีเดี๋ยวนี้นะครับทาง YouTube เนี่ยเขาเพิ่มฟีเจอร์หรือว่าลูกเล่นใหม่ตรงนี้ขึ้นมาก็คือเป็นวิดีโอสั้น เราก็กดไปที่วิดีโอสั้นนะครับ พอกดไปที่วิดีโอสั้นวิดีโอสั้นของเราก็จะลงมาอยู่ตรงนี้นะครับ ลงมาอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะ เลื่อนขึ้นมาข้างบนนี้ก็ได้นะครับไว้บนสุดตรงนี้ก็ได้นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะอัปโหลดแล้วก็วิดีโอสั้นนะครับจะลงมาอยู่ตรงนี้นะครับคือการอัปโหลดเนี่ยเราก็อัปโหลดธรรมดานะครับอัปโหลดเหมือนกับคลิปทั่วๆไปนะครับแต่ว่าทาง YouTube เนี่ยนะครับเขาจะทำการ ประมวลผลให้เราเองว่าถ้าคลิปของคุณนะครับคลิปของคุณเนี่ย ถ่ายเป็น แนวตั้งมานะครับคลิปของคุณถ่ายเป็นแนวตั้งมานะครับเหมือน TikTok เนี่ยถ่ายเป็นแนวตั้งแล้วก็มีความยาวไม่เกิน1นาทีนะครับทาง YouTube เนี่ยนะครับเขาก็จะปรับให้เรานะครับปรับให้เรากลายเป็น วิดีโอสั้นไปโดยอัตโนมัตินะครับมาดูนะครับเสร็จแล้วผมก็จะไปเลือกนะครับที่อยู่ของวิดีโอเพื่อที่จะลากขึ้นมานะครับผมได้ตัดต่อวิดีโอไว้แล้วนะครับไม่เกินนะครับอันนี้ใช้เวลาแค่36 วินาทีนะครับ นี่นะครับ ผมก็คลิกค้างเอาไว้นะครับแล้วก็ลากมาเหมือนกับการอัปโหลดทั่วๆไปนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้วก็ปล่อยนะครับ หลังจากปล่อยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยนะครับตรงนี้เราก็ใส่ชื่อนะครับใส่ชื่อเหมือนกับที่เราใส่ชื่อคลิปวิดีโอทั่วๆไปก็บอกว่า เราเดี๋ยวผมจะเอาใส่ตาม ชื่อตรง ของปกเลยนะครับเดี๋ยวใส่เป็นตามชื่อของปกไปเลยนะครับ จะได้ ง่ายนะครับ ชื่อ นี่นะครับชื่อตามปกนี้นะครับมาผมจะใส่ตามนี้เลยไม่ต้องพิมพ์นะครับเข้ามาตรงนี้นะครับวางไปนะครับเกินนะครับเกินไปหน่อยนึงYouTube Short วิดีโอสั้นนะครับเดี๋ยวผมลบออกนิดนึงนะครับมันเกินไปนิดนึงนะครับ ได้แล้วนะครับทีนี้ก็คือ ส่วนคำอธิบายแล้วก็อธิบายไปนะครับว่าอย่างไรนะครับผมเทคนิคในการอธิบายเนี่ยผมจะอธิบายว่าทำอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้นะครับ จะแนะนำนะครับ เกี่ยวกับอะไรนะครับ จะแนะนำนะครับ
ยูทูบ short นะครับนี่ครับ วิดีโอสั้นยูทูปครับนี่ครับหรือวีดีโอสั้นก็เดี๋ยวผมหาที่ครับอีกอันนึงครับอย่างเช่น YouTube Short นะครับ1นาทีนะครับ YouTube 1นาที วีดีโอสั้นนะครับวีดีโอสั้นครับ
เสร็จแล้วนะครับผมก็จะคัดลอกตรงนี้ไปด้วยนะครับคัดลอกตรงนี้ไปด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไปใส่ตรงนี้ภาพนะครับอัปโหลดภาพขนาดย่อเนี่ยควรจะใส่ภาพขนาดย่อเนี่ยเราใส่เป็นยังไงก็ได้นะครับเราก็ใส่เป็น แนวนอนปกตินะครับเวลาพรีวิวจะได้ทุกที่นะครับ ขึ้นมาตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บนะครับเราก็เลื่อนลงไปนะครับ ไม่นะครับฉันไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กนะครับแล้วก็ ตัวเลือกเพิ่มเติมนะครับตัวเลือกเพิ่มเติมก็เข้ามานะครับแล้วก็ตรงแท็กเนี่ยสำคัญนะครับตรงแท็กเนี่ยนะครับเราอยากให้เขาค้นหาคำว่าอะไรแล้วเจอของเราเนี่ยนะครับผมแนะนำให้ใส่เลยนะครับอาจจะไม่น่าเว้นไว้นะครับในเรื่องของแท็กตรงนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับก็กดถัดไปได้เลยครับ การสร้างรายได้เนี่ยนะครับ เอาเปิดไปสักหน่อยนึงก็ได้ครับเสร็จสิ้นนะครับการสร้างรายได้ก็เอาตามเนี้ยนะครับแล้วก็กดถัดไปนะครับ ทีนี้ การนำเข้าวิดีโอเนี่ยผมจะเพิ่มนะครับการนำเข้าวิดีโอเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมานำเข้าจากวิดีโอนะครับ แล้วก็เลือกวิดีโอไปว่าเราอยากจะให้เขาเห็นอะไรบ้างอย่างเช่นผมให้เขาเห็นตรงนี้นะครับ จุดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาใหม่ดีกว่าครับเพิ่มขึ้นมานะครับ เดี๋ยวก็เลือกเพิ่ม องค์ประกอบนะครับให้เป็นวิดีโอขึ้นมานะครับ แล้วก็บอกว่าให้เลือกให้แบบเหมาะสมกับผู้ชมแล้วกันนะครับ แล้วก็บันทึกนะครับ แล้วก็ การ์ดเนี่ยนะครับการ์ดก็มันสั้นๆก็ไม่ต้องเพิ่มก็ได้ครับแล้วก็ไป next เลยนะครับ แล้วก็เผยแพร่ให้เป็นสาธารณะนะครับ ก็คือถ้าไม่เป็นสาธารณะนี่ก็คือในกรณีที่เราไม่ชัวร์นะครับว่าวิดีโอของเราเนี่ยมันจะมีส่วนไหนที่ไปละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเราก็ตั้งไว้ไม่เป็นแบบสาธารณะก็ได้นะครับแต่ถ้าเราชัวร์นะครับเราบอกว่าตัดต่อมากับมือคัดสรรมาอย่างดีแล้วตรวจสอบมาอย่างดีแล้วว่าไม่มีส่วนไหนที่จะไปละเมิดกฎของชุมชนหรือละเมิดลิขสิทธิ์เราก็ ปล่อยให้เป็นสาธารณะเลยนะครับ แล้วก็กดไปที่ ก่อนที่จะกดเผยแพร่แล้วก็อาจจะคัดลอกเอาไว้ก่อนนะครับเอาไว้สำหรับที่จะไปกระจายนะครับแล้วก็กดเผยแพร่ไปนะครับ แล้วก็บอกว่าเผยแพร่เลยนะครับ เผยแพร่แล้วก็รอนะครับ แล้วก็ปิดไปนะครับ ตอนนี้ก็ต้องรอนะครับเพราะว่าการรอแล้วเนี่ยนะครับจะทำให้ วิดีโอเนี่ยไปแสดงผลอยู่ที่ วิดีโอสั้นนะครับตอนนี้กำลังประมวลผลอยู่นะครับส่วนคลิปต่างๆนะครับเราก็อาจจะเอาไปปล่อยนะครับในไลน์อย่างนี้นะครับไปปล่อยในไลน์อย่างนี้ก็ได้นะครับหรือปล่อยใน เราอาจจะเอาไปปล่อยใน Facebook ก็ได้นะครับแล้วก็เปิด Facebook ขึ้นมานะครับ เปิด Facebook ขึ้นมานะครับ พิมพ์ไปที่ Facebook นะครับ Facebook ของเรา นะครับ อันนี้ก็คือช่องทางของการเผยแพร่นะครับ พอขึ้นมาตรงนี้เราก็ใส่เข้าไปบอกว่าแนะนำนะครับ แนะนำ นะครับ ลูกเล่น ใหม่ นะครับของ YouTube นะ ซึ่ง จะ มาเป็น คู่แข่ง กับ TikTok นะอย่างนี้นะครับ หรือว่าเราอาจจะ เอาคำที่เราได้คัดลอกมาจากตรงนี้ก็ได้ครับ ก็ได้นะครับเพื่อที่จะให้ มันง่ายในการผมใส่ตรงนี้เข้าไปเหมือนกับที่ ตรงนี้เลยก็ได้มาแล้วคู่แข่ง TikTok นะ ได้แน่นอนนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะวาง ลิงก์ของวิดีโอลงไปตรงนี้ นะครับ นี่รับลิงก์นะครับแล้วก็ มาที่ Facebook นะครับผมก็ปล่อยลงไปนะครับเสร็จแล้วเขาก็จะประมวลผลประมาณนี้นะครับ นี่นะครับโอเคนะครับ พอมาแล้วนะครับผมก็ปล่อยโพสต์ไปเลยนะครับ โพสต์ไปเลยนะครับพอโพสต์ไปนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ไปเผยแพร่เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้นะครับ หากเราจะรับชมนะครับรับชมวิดีโอสั้นหรือ YouTube Short ของเราที่ได้อัปโหลดขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับเราก็ไปที่ช่องของเรานะครับถ้ามันไม่มีในทั่วๆไปนะครับก็ นะครับอาจจะไม่แสดงผล ในโน้ตบุ๊กหรือ PC นะครับเราก็ไปดูที่การจัดการวิดีโอนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูว่ามันจะไปอยู่ตรงไหนนะครับเข้ามาที่ เสร็จแล้วก็มาที่การปรับแต่งนะครับการปรับแต่ง พอมาที่การปรับแต่งเสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่มนะครับเมื่อกี้นะครับเพิ่มแล้วมันหายไปนะครับกดวิดีโอสั้นปุ๊บวิดีโอสั้นของเราก็จะขึ้นมาทันทีเลยเห็นไหมครับ นะครับเสร็จแล้วเราก็ สามารถที่จะเลื่อนวิดีโอสั้นของเราเนี่ยนะครับขึ้นมาไว้บนสุดนะครับต่อจากวิดีโอที่อัปโหลดก็ได้นะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าไปดูในช่องในมือถือเนี่ยมันก็จะขึ้นมาตามวิดีโอที่เราอัปโหลดใช่ไหมครับแต่อันเนี้ยพออัปโหลดขึ้นมาปุ๊บมันมีวิดีโอสั้น1วิดีโอสั้นเขาก็จะบอกเห็นไหมครับเขาจะปรับให้เป็นวิดีโอสั้นโดยอัตโนมัตินะครับเมื่อเราตั้งค่าได้ตามนี้แล้วให้เรากดไปที่เผยแพร่ก่อนครับ พอเผยแพร่เสร็จปุ๊บวิดีโอสั้นของเราก็ทำการนะครับตอนนี้จะ ออกไปสู่สาธารณชนได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูในโทรศัพท์มือถือนะครับว่าพอเข้ามาที่โทรศัพท์มือถือแล้วมันจะเป็นอย่างไรนะครับ นะครับหากเราจะดูในโทรศัพท์มือถือนะครับเราก็ เข้ามาในหน้าต่างของมือถือเราแล้วก็พิมพ์หาช่องของเรานะครับ ช่องผมคือครู IT Channel นะครับก็กดเข้ามานะครับกดไปที่ myoutube.com ของช่องนะครับนะครับเสร็จแล้วนะครับพอเข้ามาที่ช่องของเราแล้วนะครับ เราก็ลองเลื่อนดูนะครับ ตอนนี้นะครับมันจะยังเห็นแค่นะครับพอเข้ามาดูในโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันจะยังเห็นแค่วิดีโอที่ มีการอัปโหลดขึ้นมานะครับ ส่วนฟังก์ชันนะครับส่วนฟังก์ชันของ วิดีโอสั้น ต้องรอสักครู่นะครับถ้ารอสักครู่นะครับถ้าเจอนะครับมันก็จะขึ้นมาอยู่ข้างบนนี้นะครับข้างบนวิดีโอที่ฉันอัปโหลดเพราะว่าในช่องเนี่ยเราได้ทำการ อัพขึ้นมาไว้อยู่บนเหนือวิดีโอที่ฉันอัปโหลดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะสามารถมองเห็น วิดีโอสั้นของเราก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงจะเอาไว้เท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับถ้ายังไงก็อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ถ้ามีคลิปดีๆนะครับจะได้รับชมคลิปดีๆจากทางช่องของเราต่อไปนะครับ